สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็พา เพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับไก่นะครับที่ได้รับ มาเลี้ยงนะครับ ตอนนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆพอจำได้นะครับก็ ที่เขาบอกว่าเขาจะขายยานะครับ แล้วก็ให้ไก่ฟรีนะครับเพื่อนๆก็ ผ่านมานะครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสมาอัปเดต จำนวนสมาชิกของไก่นะครับที่เหลืออยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเขาโตมากขนาดไหนแล้วแล้วก็เหลือสมาชิกอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับสมาชิกนะครับก็เหลืออยู่ ยี่สิบสองตัวนะครับเพื่อนๆก็มีลมหายตายจากไปนะครับจากสามสิบตัวนะครับ ก็นี่ครับตัวเขาโตแล้วประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโตเร็วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ขนาดนี้ก็ มีโอกาสรอดสูงแล้วนะครับนี่ครับ มีโอกาสรอดสูงแล้วนะครับ กลุ่มที่อยู่ด้านในนู้นนะครับ ก็มีโอกาสรอดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับไก่ชุดนี้นะครับก็ เหลือยี่สิบสองตัวเนี่ยก็ได้ ดูแลนะครับคุณยายก็ดูแลไปเรื่อยๆนะครับ ก็กะว่าจะ ให้เขานะครับโต แล้วก็ทำคอกขนาดใหญ่ให้เขานะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ ที่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็คือยาที่เขาขายมาให้นะครับเพื่อนๆตอนนั้นซื้อไก่มาสามสิบตัวได้ยามาสามซองนะครับ ก็ยาของเขาก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ไก่ก็ไม่ค่อยเป็นหวัดส่วนตัวที่ตายเนี่ยคือตัวที่ไม่สมบูรณ์จริงๆก็ ถือว่า ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ไก่ ไก่มาพร้อมกับการขายยา <laughs> ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ รอชมอัปเดต ต่อไปนะครับว่าไก่ชุดนี้นะครับเขาจะมีพัฒนาการยังไงนะครับ สำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th วันนี้นะครับก็มาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีโอกาสก็จะนำมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไก่ พันธุ์นี้นะครับน่าจะเป็นไก่พันธุ์เนื้อนะครับตัวผู้ล้วนนะครับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ